คำถามจากแฟนเพจ Univanich oil palm seeds ถามมาว่าการใส่โดโลไมต์ในสวนปาล์มสามารถใส่ได้ทุกปีหรือไม่นะครับ แล้วก็จะใส่ปีละครั้งได้หรือเปล่า หรือว่าใส่ปีเว้นปี จริงๆแล้วโดยหลักวิชาการนะครับ การใส่ปูนหรือใส่โดโลไมต์ลงไปในดินให้กับพืชต้องพิจารณาในเรื่องของคุณสมบัติของดิน ถ้าเราได้วิเคราะห์ดินนะครับ ก็สามารถที่จะดูลักษณะของดิน คุณสมบัติของดิน เพื่อที่จะใส่โดโลไมต์ได้โดยเฉพาะเรื่องของความต้องการปูนนะครับของดิน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับ การจัดการทั่วไปเนี่ยเนื่องจากดินบ้านเรานะครับ ถ้าเป็นดินภาคใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างเป็นกรด เพราะฉะนั้นการใส่โดโลไมต์นอกจากช่วยในเรื่องของการให้ธาตุอาหารแมกนีเซียมแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะปรับสภาพดินที่เป็นกรดให้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการที่จะใส่ปีละประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลต่อต้นก็สามารถที่จะใส่ได้ทุกปี บางท่านอาจจะใส่ช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นปูนเนาะก็สามารถที่จะละลายแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆนะครับ บางท่านอาจจะแบ่งใส่ต้นฝนปลายฝนก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้ทุกปีครับโดโลไมต์เนี่ยก็จะเป็นสารที่ให้แมกนีเซียม ซึ่งเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นธาตุอาหารที่ปาล์มต้องการค่อนข้างมากสำหรับการใส่โดโลไมต์นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้ทุกปีสำหรับปาล์มที่ไม่เกิดอาการขาดธาตุอย่างรุนแรง การขาดธาตุแมกนีเซียมนะครับ ก็คือทางใบล่างจะมีใบย่อยที่เป็นปื้นสีส้ม ถ้ารุนแรงอาจจะใบย่อยไหม้นะครับ ก็ ในทางใบล่าง อันนี้คือแสดงอาการขาดแมกนีเซียม ถ้าแสดงอาการขาดมากๆ อาจจะต้องใช้คีเซอไรต์นะครับในปีนั้น เนื่องจากว่าปาล์มสามารถที่จะใช้แมกนีเซียมได้รวดเร็ว ในส่วนของการใส่โดโลไมต์สำหรับปาล์มที่ไม่แสดงอาการขาดนะครับ ถ้าปีไหนขาดก็ใช้คีเซอไรต์ก่อน ปีถัดไปค่อยใช้โดโลไมต์อย่างสม่ำเสมอก็สามารถที่จะให้แมกนีเซียมกับปาล์มนะครับได้ต่อเนื่องครับ